ครับ มาดูรถเข็นโซล่าเซลล์นะครับ ไอ้คันนี้นะครับ คันนี้ใช้มา 3 ปีแล้ว อันนี้ก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็หญ้าขึ้นรก พอดีหน้าฝนไม่ได้ใช้งานครับ แต่ว่ามันก็จอดตรงนี้นานแล้ว อันนี้ใช้แผง 330 วัตต์นะครับ หนึ่งแผง แล้วก็เป็นปั๊มนะครับ นี่ปั๊ม ปั๊ม 250 วัตต์นะครับ 24 โวลต์เนาะ เป็นของโจไดนะครับ ตัวนี้ก็ 3 ปีนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเนาะ นี่ครับ นี่ก็ยังใช้ได้นะครับ เปิดติด เห็นไหม เปิดติดนะครับ ได้ยินเสียง แต่ว่าน้ำจะยังไม่ขึ้นนะครับ มันต้องเขย่าหัวกะโหลก พอดีหัวกะโหลกไม่ค่อยดีแล้ว ปิดละ น้ำยังไม่ขึ้นนะครับ ชุดนี้คุ้มครับ ชุดนี้ก็แผงหนึ่งแผงแล้วก็ปั๊มนะครับ ก็ทำเองก็ไม่รวมรถเข็นก็ประมาณ 6,000 นะครับ เพราะว่าปั๊มมันจะแพงหน่อยเนาะ ปั๊มมันทนนะครับ ถึกทนใช้ดีนะครับ แนะนำครับ ปั๊มตัวนี้ ปั๊มนี่ตอนนั้นผมซื้อ 3,100 เนาะ ไอ้ส่วนแผงก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ถึงเนาะ ก็ลองเลือกหามาใช้ดูนะครับผม